มีหลายคนนะครับที่เป็นมือใหม่และยังไม่เข้าใจกระบวนการในการซื้อขาย เดี๋ยวคลิปนี้ปออ๋องจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ ไปรับชมกันครับ รับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อสมัคร Binance ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปด้านล่างหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋อง Channel นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะในคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำออกมาเนี่ยเราแบ่งออกเป็นตอนสั้นๆ แต่ไม่มีคลิปไหนเลยนะครับที่จะสรุปเรื่องของการซื้อขายแบบ complete จริงๆ ซึ่งเดี๋ยวบอกก็จะทำในคลิปนี้เนื่องจากมีคำถามเข้ามาเยอะทีเดียว ก่อนอื่นเราก็เปิดแอปพลิเคชัน BinanceTH ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการโอนเงินบาทแล้วก็ซื้อแล้วก็ขายแล้วก็ถอนเงินบาทแบบ complete เลย เริ่มโดยการที่เข้ามาที่เมนูกระเป๋าเงินใน BinanceTH หลังจากนั้นเข้ามาที่เมนู Spot นะครับ แล้วไปเลือกที่เงินบาท หลังจากนั้นกดปุ่มฝากครับ เมื่อเรากดปุ่มฝากแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่เงินบาทตรงนี้ หลังจากนั้นเลือกไทยบาทตรงนี้นะครับ และก็จะเข้าไปสู่หน้าของการโอนเงิน ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างฝากสัก 5,000 เลือกวิธีการฝากเงินด้วย Mobile Banking ครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยัน ตรงนี้จะมีให้เลือกบัญชีธนาคารนะครับ เราก็เลือกธนาคารที่เราเคยเพิ่มเอาไว้แล้ว กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรากลับมาที่หน้าสรุปว่าเราต้องการสร้าง QR code กด QR code ไปเนี่ย เราจะได้ QR code มา ก็เอา QR code ตรงนี้แหละไปสแกนบนแอปพลิเคชัน e-bank ของเรา ให้เรากดที่บันทึกเป็นรูปภาพตรงนี้ครับ ก็จะมีการเซฟ QR code ลงมาในโทรศัพท์ของเรานะฮะ กดดาวน์โหลดครับ บันทึกเป็นรูปภาพ อนุญาตให้เข้าถึงนะฮะ เรียบร้อย ตอนนี้ QR code ได้ทำการบันทึกเรียบร้อย เดี๋ยวปองก็จะไปทำการใช้แอปพลิเคชัน e-bank เนี่ยในการที่จะสแกน QR code เพื่อที่จะโอนเงินออกจากบัญชีเข้าไปยังบัญชี BinanceTH ครับ ตอนนี้ปองก็ได้ไปทำการโอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยใช้ QR code ที่เราได้รับจากแอปพลิเคชัน BinanceTH เนี่ยเข้าไปสแกนในแอปพลิเคชัน e-banking เราไปดูกันครับว่าเงินเข้าหรือยัง เรียบร้อยนะครับ เงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็คือตอนแรกมีอยู่ 7 บาท ตอนนี้กลายเป็น 5,007 บาทนั่นเอง ตอนนี้ในหน้าของ Wallet เราก็จบเรื่องของโอนเงินเพียงเท่านี้ เราไปดูเรื่องของการเทรดกันนะครับ เข้าไปที่เมนูตลาดครับ เมื่อเข้ามาที่เมนูตลาดแล้วเนี่ย มันจะมีตลาดที่ให้เลือกอยู่แค่ Spot เท่านั้นนะฮะ ส่วนรายการโปรดเนี่ย เราต้องการที่จะเพิ่มตลาดไหนที่เราชื่นชอบเข้ามาเพื่อให้เข้าถึงได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง เราลองไปที่เมนู Spot นะครับ ซึ่งในเมนู Spot นั้นเนี่ยมันจะมีแบ่งอีกเป็น 2 ตลาดก็คือ Exchange แล้วก็ Broker Exchange นั้นจะเป็นตลาดที่ใช้เงินไทยในการแลกเปลี่ยน เราจะมีอยู่แค่ 3 คู่ก็คือ USDT นะครับ ETH แล้วก็ BTC นั่นเอง ถ้าคนที่เอาเงินบาทเข้ามา แล้วอยากจะเก็งกำไรราคาเหรียญเนี่ยสามารถทำได้ทั้ง 3 เหรียญเลยนะฮะ ตอนนี้ราคาดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ 35.46 บาท ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อเอาไว้ในราคา 35.46 จำนวน 10,000 เหรียญ เราใช้เงินประมาณ 350,000 หลังจากที่มันขึ้นกลายเป็น 36 บาทนะครับ ส่วนต่างประมาณ 50 สตางค์เนี่ย เมื่อเราขายเราก็จะได้กำไรส่วนต่างของดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ในการซื้อก็ง่ายๆครับ กดปุ่มซื้อ เลือกแบบ Market หรือแบบ Limit ก็ตามที่เราสะดวก กดปุ่มทั้งหมดไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมา ทุกบาททุกสตางค์ที่เราใส่เข้าไปนะครับ กดปุ่มซื้อ หลังจากนั้นเราก็รอให้ราคา USDT เนี่ยมันขึ้น เมื่อราคามันขึ้นเราขายกลับมาเนี่ยเราจะได้เงินบาทที่มากกว่าเดิมนะครับ ก็คือมากกว่า 5,007 บาทนั่นเอง นั่นคือการทำกำไร ถ้าเราขายมาแล้วได้ 5,300 บาท ยกตัวอย่างนะครับ เราก็ถอน 300 บาทออกไปนั่นเอง แล้วก็เหลือ 5,000 เอาไว้เพื่อทำการเทรดต่อไปครับ อันนี้เป็นการเก็งกำไร USDT นั่นเองนะ แต่ราคา USDT เนี่ยมันเป็นตามดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เหวี่ยงมากมายนัก ดังนั้นการทำกำไรกับดอลลาร์สหรัฐหรือ USDT เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลถ้าเกิดว่าเรามีทุนไม่ได้มากนัก ก็เลยกลับมาที่คู่ของ ETH BTC ซึ่งมีความรุนแรงในการ เหวี่ยง ถ้าเราซื้อ BTC นะครับ ในราคา 2 ล้านแล้วอยู่ๆมันกลายเป็น2ล้าน4สำหรับเงิน 5,000 บาทเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็อาจจะกำไรมาพันกว่าบาททีเดียวนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างที่เห็นในข่าวทั่วไปที่ขึ้นจาก1,900,000 มา2,400,000เนี่ยในเวลาแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เราต้องคิดไว้ด้วยว่ามันอาจจะหลงก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ดี แต่สำหรับมือใหม่นะครับใช้แอปพลิเคชันให้คล่องซื้อขายเป็นก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อท่านใช้แอปพลิเคชันคล่องแล้วซื้อขายเป็นแล้ว ตรงนี้แหละท่านก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในการที่จะเข้าออกในราคาไหน เพื่อที่จะทำกำไรต่อไป ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือการใช้เงินบาทนะครับ ซึ่งมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.25% มีอยู่แค่ 3 เหรียญเท่านั้น ในอนาคตนี้ป๋องก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะมีมากกว่าเดิมหรือไม่นะครับ ซึ่งจริงๆป๋องเนี่ยชื่นชอบการเทรดในโบรกเกอร์มากกว่า เนื่องจากเราซื้อ USDT มาป๋องยกตัวอย่างป๋องซื้อมา 10,000 USDT ใช้เงินไปประมาณ 300,000 บาท แล้วเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ USDT มันมากขึ้นนะครับ แล้วเราจำไว้ว่าเรามีทุนอยู่ 10,000 USDT ดังนั้นเนี่ยถ้ามันกลายเป็น 10,100 100 นั่นคือกำไรป๋องก็มักจะถอน 100 เนี่ยออกไปใช้จ่ายนะครับ ก็คือเป็นกำไรที่เราสามารถใช้ได้ และเรามีทุนเอาไว้ 10,000 เหรียญเนี่ยก็ทำให้มันเกิดการงอกเงยขึ้นมานั่นเอง ในกรณีที่มันต่ำกว่า 10,000 เหรียญนะครับ อันนั้นคือขาดทุน บางครั้งเราอาจจะต้องยอมตัดขาดทุนเพื่อไม่ให้มันติดลบหนักๆนะครับ เรามาดูการเทรดโดยใช้ USDT กันดีกว่า คราวนี้ใครจะถือยาวถือสั้นเทรดบ่อยๆเนี่ยใช้ USDT ก็เป็นทางเลือกที่ดี เนื่องจากมีค่าธรรมเนียมถูกมากนะครับสำหรับ Binance TH การเทรดด้วยคู่คริปโตด้วยกันเนี่ยค่าธรรมเนียมอยู่แค่ 0.1% เท่านั้นปองก็จะยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลย ถ้าปองจะลงทุนด้วย USDT แล้วเอาไปซื้อเหรียญอื่นไว้ เมื่อเราคิดว่าเหรียญนั้นราคาจะขึ้น เรา ถือเอาไว้หลังจากที่เราขายไปเนี่ยเราจะได้ USDT มากขึ้นนะครับ เราก็จำไว้ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามีกี่ USDT เราขายเรามีเท่าไหร่ มาเริ่มกันนะครับ โดยการที่บองเนี่ยซื้อเหรียญ USDT ก่อนเลยขั้นแรก ไปที่เมนูตลาดด้านล่างนะครับ แล้วเลือก USDT TSB ครับ ซึ่งตรงนี้บองก็จะทำการซื้อแล้ว เราจะซื้อไว้จำนวนหนึ่งนะครับจำเอาไว้ด้วยว่าราคาเนี่ยซื้อไว้ตอนไหนราคาได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆปองมีเหรียญ USDT อยู่จำนวนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 5,000 บาทเราจะซื้อได้กี่เหรียญนะครับ แล้วก็จำไว้ว่านั่นคือต้นทุนของเรา มาดูกัน กดซื้อทั้งหมดเลยนะครับปองจะซื้อแบบ Market ด้วยสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดูประวัติครับ มาที่ตรงนี้นะฮะรายการออเดอร์ที่เปิดไว้ปองเลือกแบบ Market คือซื้อทันทีเลย เมื่อมาดูที่ประวัตินะครับ ก็จะเห็นประวัติออเดอร์ในราคา 35.41 นะครับ โดยประมาณจำนวนเนี่ยได้ 141 ดอลลาร์นะครับ เราจำไว้ว่าเราได้ 141 ดอลลาร์กับเงินที่ใช้ไปประมาณ 4,992 บาท ดังนั้นเนี่ยเงินไทยเรายังเหลืออยู่นะ เงินไทยบาทก็ยังเหลืออยู่ ถ้าเราอยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เราก็ไปดูในเมนูกระเป๋าเงินครับ 14 บาทนะป๋องใช้ไม่หมดนะครับจำไว้ว่าเรามี USDT 141 เหรียญจากเงิน 4,992 บาทโดยประมาณนะเมื่อกี้ที่เห็นในตัวอย่าง เราก็ทำยังไงก็ได้ให้มันงอกเงยขึ้นมานะครับ ของเก่าป๋องมีอยู่แล้ว ดังนั้นมันเลยบวกกันกลายเป็น 156 นั่นเอง หลังจากที่เรามี USDT ป๋องก็จำไว้เลยว่าเรามีเท่านี้ แล้วเราก็เอาไปเทรดทำยังไงก็ได้ให้มันมากขึ้นจาก 141 เนี่ยมากขึ้น หลังจากที่มากขึ้นแล้วป๋องก็มักจะขายส่วนที่มันเกิน 141 ไปนะครับ เราก็ไปที่เมนูตลาดฮะป๋องจะถือ USDT ไว้ตลอดนะ ส่วนใหญ่จะไม่ใช้เงินบาทถืออยู่แล้ว ไปที่เมนูตลาด หลังจากนั้นป๋องก็จะไปที่โบรกเกอร์ คราวนี้เนี่ยเราก็จะไปวิเคราะห์แล้วล่ะว่าเหรียญไหนที่เราคิดว่าเราอยากจะลงทุน หรือเราคิดว่าราคามันจะขึ้น ก็มาดูตรงนี้ครับ ราคาหลายๆเหรียญเนี่ยดีดตัวขึ้นไปพอสมควรนะฮะ ซึ่งผมก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเหรียญอะไรสักเหรียญหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันมีแนวโน้มที่จะขึ้น ถ้าเราหาไม่เจอเราสามารถพิมพ์หาอะไรตรงนี้ครับผมจะยกตัวอย่างเป็นชิบะแล้วกัน เพราะว่าชิบะราคามันยังทรงๆอยู่นะ ก็จะทำการซื้อฮะ เราก็จะซื้อแบบ Market เลย ซึ่งในการซื้อชิบะเนี่ยมันใช้เงินบาทซื้อไม่ได้ เราต้องใช้ USDT ซื้อนะในตลาด Exchange ทั้งหมดเลยจะใช้ USDT เป็นเบส USDT คือเงินดอลลาร์นั่นแหละ เอาดอลลาร์ไปซื้อ ขายแล้วได้ดอลลาร์มากขึ้นไหม ถ้าได้ดอลลาร์มากขึ้น เราก็เอาดอลลาร์นั้นไปแลกเงินบาทเพื่อจะถอนเงินบาทออกมา ซึ่งปองจะถอนแค่ส่วนที่มันเกินต้นทุนเท่านั้น ซื้อแค่ 141 แล้วกัน จะได้เห็นชัดๆครับ เท่านี้นะฮะ เราก็กดปุ่มซื้อได้เลย ปึ๊บ สำเร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ปองถือชิบะเรียบร้อยแล้วเรามาดูการซื้อขายชิบะเมื่อสักครู่ก่อนว่าเราเนี่ยได้ทำการซื้อขายชิบะในราคาเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราไปดูประวัติตรงนี้ครับ เราจะเห็นประวัติออเดอร์กับประวัติการซื้อขายนะ เราซื้อชิบะไปแบบ Market นะครับ ได้จำนวนชิบะมาเท่านี้ 4 ล้านกว่าเหรียญนะครับ ในราคา 04 ตัวนะฮะ แล้วก็ 3478 ชิบะต่อดอลลาร์นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็รอให้ชิบะมันขึ้นนะฮะ เมื่อชิบะมันขึ้นเราขายกลับเป็น USDT ได้เท่าไหร่ เกิน 141 ไปเท่าไหร่ นั่นคือกำไรนั่นเอง เราค่อยถอนเงินบาทออกไปใช้เฉพาะส่วนที่มันเกิน หรือว่าถ้าเกิดใครจะถอนทั้งหมดก็ไม่ผิดนะครับ ยกตัวอย่างเลยละกันว่าตอนนี้เราทำกำไรกับชิบะสำเร็จแล้วนะ เรากลับไปที่คู่ชิบะเหมือนเดิมโดยการเข้าไปที่ตลาดนะครับ เมื่อเข้ามาที่เมนูตลาดแล้วเราก็ชิบะครับ ซึ่งจริงๆชิบะเนี่ยเรา ชื่นชอบเราสามารถที่จะกดดาวด้านหลังเพื่อให้กลายเป็น favorite ได้ วันหลังจะได้ไม่ต้องมาหา เมื่อเรากดรูปดาวไปแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในเมนูรายการโปรดนะ ก็จะเห็นว่ามีชิบะโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวบองจะทำการขายชิบะเลย โดยการขายแบบ Market สมมุติว่ามันได้กำไรแล้วกัน ราคาชิบะขึ้น จะได้ทำให้หลายๆท่านได้รู้ว่าอ๋อหลังจากได้ USDT แล้วเอาไปทำอะไรต่อ ทำต่อแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วจะถอนเงินบาทออกมายังไง จะแลกกลับมาเป็นเงินบาทยังไงเนี่ย ในคลิปนี้มันจบคลิปเดียวนะฮะ ก็ขายชิบะครับ ของขายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชิบะจบแล้ว นี่ไม่เหลือชิบะแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่เท่านี้ เราก็จะไปที่กระเป๋าเงินกันนะครับ ก็ดูกันว่าเราได้กำไรมาเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆอ่ะผมมีชิบะอยู่จำนวนหนึ่งเล็กน้อยนะ ก็จะได้ยกตัวอย่างให้เห็นด้วยว่า มันเกินจาก 141 มา ซึ่ง เมื่อกี้มี 156 141 บวกด้วยจำนวนเล็กน้อยที่บอกมีอยู่แล้วกลายเป็น 156 แล้วหลังจากขายชิบะมันกลายเป็น 165 ก็มีชิบะอยู่เล็กน้อยด้วย แล้วก็ประกอบกับผลการขายชิบะเนี่ยได้กำไรนิดหนึ่ง ก็เลยทำให้มันกลายเป็น 165 ถ้าเราเอาไปลบ 156 ก็จะกลายเป็นประมาณ 9 เหรียญนะครับ 9 ดอลลาร์นั่นเอง ซึ่งบอกก็จะถอนส่วนที่เป็นกำไรออกไปใช้ ในการถอนก็ไม่ยากครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องแปลงให้มันกลายเป็นเงินบาทก่อน ก็ต้องไปที่เมนูตลาด แล้วไปเลือกเมนู spot นะฮะ หลังจากนั้นเลือก USDT THB และก็ขายครับ ซึ่งบอกว่าจะขายแค่ 9 เหรียญเท่านั้นนะฮะ จำนวน 9 ดอลลาร์ครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราเกินออกมา อันนี้ยกตัวอย่างนะครับให้ได้เห็นชัดๆ หลังจากนั้นก็เลยเราเลือกแบบ Market ผมไม่สนใจราคาอะไรทั้งนั้นนะครับ ขายเพื่อได้เงินบาทมา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่กระเป๋าเงินจะเห็นได้ว่ามันมีเงินบาทมาแล้ว นั่นคือกำไรของเราแล้ว เราก็จะถอนตรงนี้ไปใช้นั่นเอง และสำหรับการถอนครับ กดไปที่ THB ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกคำว่าถอนเลยครับ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะถอนเงินบาทใส่จำนวนเงินที่เรามีทั้งหมดลงไปนะครับ 333 บาท ผมจะใส่เท่านี้นะ อย่าลืมว่าเรามีค่าธรรมเนียมการถอน 20 บาท เลือก Mobile Banking นะฮะ หลังจากนั้นกดยืนยันครับ มีให้เลือกบัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่ง เราก็เลือกบัญชีธนาคารให้ตรงว่าเราต้องการเข้าที่บัญชีไหน เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มยืนยันครับ ก็จะมีหน้าสรุปมาให้ กดยืนยันอีกครั้งนะครับ ก็จะเห็นมี confirm ว่าเราจะได้เท่าไหร่ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ การยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้องมีการส่งรหัสยืนยันทางอีเมลแล้วก็ทาง SMS โดยให้เรากดปุ่มรับรหัสทั้ง2ก่อนนะครับมันถึงจะส่งไปนะบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นส่งมาสักทีนะครับถ้าเรายังไม่กดหรอกมันก็ยังไม่ส่งเมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะเป็นคำว่าส่งรหัสไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยรอนะครับอย่าลืมกดก่อนนะฮะอันนี้ป๋องย้ำเลยสำหรับมือใหม่เมื่อเรากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีรหัสส่งมาให้ทางเมลส่วนทาง SMS ก็เหมือนกันครับเราก็กดรับรหัสตรงนี้ก็จะมีรหัส6หลักในทาง SMS เอารหัสทั้งอีเมลและ SMS มาใส่ตรงนี้กดตกลงก็จะสิ้นสุดกระบวนการถอนนั่นเองทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการเทรดนะครับที่ป๋องทำคลิปมาให้กับผู้ใช้ใหม่ที่มีคำถามเข้ามาและยังขาดความเข้าใจในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.